จะถึงแล้วนะ 13 เมษา ก็เมื่อวันสงกรานต์ ตั้งตาคอยคอยแฟนคืนบ้าน มาเล่นสงกรานต์ที่อีสานบ้านเฮา สงกรานต์เมื่อปีก่อนนั้น เคยสาดน้ำกันให้สุขสันต์ไม่เบา นับเวลาพี่ตั้งตาคอยเจ้า สงกรานต์บ้านเก่าเวียนเข้าถึงปี ถึงปีนี้สิมาเยือนอีกบ่ อ้ายบ่ได้พบพ้อคงสวยขึ้นกว่าเดิม ถึงหากเริ่มชีวิตสดใส ไปอยู่ในเมืองหลวงกับคู่ควงชาวฟ้า กลับมาเถิดนาขวัญยืน พี่คงขมขื่น หากไม่เห็นคืนแดน สงกรานต์เมื่อปีก่อนนั้น เคยสาดน้ำกันฝูงชนเนืองแน่น เราสมัครรักกันเป็นแฟน ผูกพันแน่นก็เมื่อวันสงกรานต์ ต่อหน้าองค์พระประธาน ให้คำสาบานเข้าใจทุกด้าน กลับมาเถิดนานงคราญ เมื่อวันสงกรานต์ใกล้เข้ามาเต็มที